ริต้าสวยใจบุญ ควงสามีเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆ จังหวัดอยุธยา ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่คนสวยอย่างศรีริต้า ที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาโพสต์บอกประกาศข่าวดีลงไอจีว่าตัวเองนั้นกำลังตั้งท้องลูกคนแรกอยู่ ท่ามกลางความดีใจของคุณสามีอย่างกรณ์ณรงค์เดชและแฟนคลับจำนวนมาก ซึ่งในตอนนี้คุณแม่ศรีริต้าได้ท้องลูกเป็นเวลาได้ห้าเดือนแล้ว แต่เรื่องความฟิตของหุ่นเนี่ยยังเป๊ะเหมือนเดิม ล่าสุดทั้งกรณ์และศรีริต้าได้ควงคู่กันไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆ ที่โรงเรียนวัดเศวตศิลาราม อำเภอบางซ้าย จังหวัดอยุธยา โดยโพสต์ของศรีริต้าระบุแคปชั่นว่า วันนี้ได้มามอบอุปกรณ์การเรียน ข้าวสารอาหารแห้ง ตู้น้ำกรองและเครื่องอาหารกลางวันเด็กๆที่จังหวัดอยุธยาค่ะ เราเข้าไปแจกจ่ายอุปกรณ์การเรียน ข้าวสารอาหารแห้งทั้งหมด ยี่สิบ โรงเรียน ทั่วประเทศไทยค่ะ อนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ